สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future นะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้กัน เริ่มต้นจากเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำเนี่ยปิดเพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าจุดห้าจุดห้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ หรือว่าบวกไป สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ สาเหตุก็เนื่องมาจากการที่ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากระดับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ มาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำก็รับข่าวบวกในกรณีนี้นะคะ นอกจากนั้นนายกรัฐมนตรีกรีซก็ถูกกดดันให้ลาออก และก็ชะลอแผนการทำประชามตินะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับบวกขึ้นมาได้ ส่วนในวันนี้ก็รอผลการประชุม จี ยี่สิบ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาค่อนข้างที่จะมิกซ์นะคะ ก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยลดลงมากกว่าคาดนะคะ ยอดสั่งซื้อสินค้าโรงงานเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าดัชนี ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตเนี่ยปรับตัวลดลง ดัชนีหุ้นดาวโจนส์นะคะ ปรับบวกขึ้นได้ถึง สองร้อยแปดจุดห้า จุดนะคะ หรือว่าบวกขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นในยุโรปก็ปรับบวกได้กว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเรื่องเอ่อตอบสนองรับข่าวธนาคารกลางยุโรปปรับลดดอกเบี้ย แล้วก็การที่นายกกรีซถูกกดดันให้ลาออก แล้วก็ชะลอแผนการทำประชามติ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงนะคะ จากเมื่อ สอง วันก่อนอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสามหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อ เอ่อ ต่อยูโรนะคะ มาอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสามแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อยูโร ค่าเงินบาทในวันนี้แข็งค่าขึ้นมานะคะ ที่ระดับ สามสิบจุดหกห้า บาทต่อดอลลาร์นะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบก็ตอบรับข่าว เอ่อ ทางด้านธนาคารกลางยุโรปปรับลดดอกเบี้ยนะคะ ก็ปรับขึ้นมา หนึ่งจุดห้าหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ปิดที่ เก้าสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ถ้าเรามาวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำกันนะคะ ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็คือกราฟในรายในรายวันนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลด เอ่อ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มาได้นะคะ มีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อนะคะ ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็แนว แนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ อย่างที่เราบอกแล้วว่า เอ่อ นักลงทุนเนี่ยเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ก็เข้ามาซื้อในช่วงที่ราคาอ่อนตัว แต่ในช่วงการที่ราคาทองคำเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาแรง สาม วันติดต่อกันเนี่ยแนวโน้มก็อาจจะมีแรงขายทำกำทำกำไรออกมาบ้างนะคะ แนวรับที่เรามองไว้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ถัดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ นักลงทุนที่เปิดลองไว้นะคะ ก็ให้ปิดทำกำไร แล้วก็รอกลับเข้ามาซื้อบริเวณแนวรับนะคะ ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ